ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้เรากลับมาอีกครั้งในเกม Payday สองนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงอะไรเพราะว่าผมนั่งเล่นแต่เกม Payday สอง ทั้งวันเลยนะดูเลเวลครับเลเวลเก้าสิบแปดโอ้โห <laughs> เงินไม่มีอยู่แค่ยี่สิบเก้าล้านเองครับเพราะว่าเราไปเปิดการ์ดหมดนะการเปิดการ์ดในเกมนี้โดยใช้เงินของเราเนี่ยจะใช้ครั้งละประมาณ เอ่อร้อยล้าน <laughs> ไอ้เหี้ยร้อยล้านโอเคนะ นี่ก็จะมาสอนการ stealth ด่าน Big Oil นะฮะ หรือคือก็คือด่านที่เขาว่ากันว่าแม่งยากที่สุดในเกม ซึ่งสำหรับผมแล้วนี่มันเป็นอะไรที่ง่ายดายมากเลยทีเดียวนะนี่ skill เราจะเล่นสาย Ghost สาย Ghost เทคนิคไม่ไม่อัพฮะ Enforce นี่เอาอัพแค่ลาพอลานี่คือ เมื่อเราถือของอะเราจะเดินเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าอัพเต็มเราจะโยนกระเป๋าได้ไกลขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคแล้วก็สายหมอนะอันนี้เอาไว้จับ จับไอ้นี่จับ จับกาดนะ จับกาด โอเคเราก็ เข้าไปสร้างเลยสร้างเลยนะโอเค สร้างก็ ทีละสี่ล้านนะนิดนิดหน่อยหน่อยทุยไม่หน่อยนะเฮ้ย โอเคตั้งไว้นะ ผมเคย เล่นแบบผ่านแล้วนะแม่งแล้วก็จับกาดไว้คนหนึ่ง แล้ว <laughs> ก็มีคนเข้ามาปุ๊บแม่งฆ่ากาดทิ้ง fail เลยฮะเราจะตั้งไว้เป็น friend only ไว้นะเนี่ยค่าสร้างสี่ล้านสามนะเงินที่ผมมีอยู่ก็คือยี่สิบเก้าล้าน ปั๊บ โอเค ก็ไป โอเคเดี๋ยวถ้าอยากดู inventory ผมเดี๋ยวให้ดูตอนสร้างเสร็จเอ้ยจบภารกิจนะไม่รู้จะผ่านหรือเปล่า สำหรับด่านนี้ก็ ถือว่ายากพอสมควรนะฮะ เราต้องไอเตรียมตรงเนี้ย d detection list นะให้เป็นน้อยๆไว้ detection list คืออะไร detection list คือ อ่าเวลาที่ยามเห็นเรานะมันจะขึ้นตกใจมันจะขึ้นงงอ่ะงงพองงสักพักปุ๊บแม่งจะตกใจ ไอ้ detection list เนี่ยถ้ายิ่งน้อยอ่ะมันจะยิ่งตกใจช้า ถ้างงเนี่ยมันจะไม่แจ้งตำรวจนะพอขึ้นตกใจปุ๊บแม่งยิงเราเลยอะไรเงี้ย งั้นเราจะทำให้มันน้อยๆไว้นะ โอเค แล้วก็ไป ด่านนี้นะ ใช้แค่ความเร็วของข้อมือนะฮะ แบบ แบบแบบแบบถุย ใช้ความเร็วของข้อมือในการฆ่าฆ่ายามฆ่ากาดนะโอเคแล้วก็เข้ามาทางด้านหลังอันนี้เป็นด้านหลังของนี้นะถือว่าเป็นทางเข้าที่ง่ายที่สุดเราสามารถวิ่งตรงไปเลย ปุ๊บโอเค ถ้าเราตรงนี้เราสามารถจะพลิกล็อกหรือว่ายิงก่อนทิ้งก็ได้นะผมก็ยิงก่อนทิ้งเอาเชียไม่พัง โอเคพังปุ๊บ ไปปุ๊บกาดในด่านนี้จะไม่ต้องต่อบอนะให้เรายิงแม่งทิ้งให้หมดเลยอุ้ยอุ้ยกาดมากาดมา ผมก็ยังอุ้ยหูเต็มหน้าผมยังไม่เซียนนะฮะ ต้องเล่นแบบแอบๆหน่อย โอเค จัดไปหนึ่งดอก เก็บศพหน่อยผมยังไม่เซียนนะถ้าคนเซียนเนี่ยผมเคยเห็นคนเซียนเซียนเล่นอ่ะเขาจะวิ่งเข้ามายิงปุ๊บปุ๊บไฟดันปุ๊บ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 ผ่าน ผมนี่ก็ต้องค่อยๆกระดึบไปนะ โอเคตรงนี้โล่ง โอเคโล่งแปลว่ามันมากระจุกอยู่ห้องนี้แน่นอนเลยฮะถ้าห้องนู้นโล่งอืมอืม นะนะมันจะตกใจช้านะมันจะแค่งงกันแค่มึนๆงงๆอุ้ยอู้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 จุ๊บจุ๊บ มาเลยเข้ามา ห้องนี้มีคนอู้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 ใจเย็นไว้ โอเคนะมันขึ้นไปแล้วเราไปดูห้องนี้ครับว่ามีกี่คน หนึ่งสองสามมีสามคนนะ เออ ข้างบนมีด้วย หนึ่ง สองสามสามคนแน่นอนนะ เราจะค่อยๆฆ่าด้วยความเร็วสูงนะห้ามพลาดแม้แต่หนึ่งมิลเดียว เข้าไปก่อนยิงปุ้งปุ้ง ปุ้ง ปุ้งโอเคครับอุ้ย โอเคให้ detect แต่ว่าเราฆ่ามันทันนะไม่เป็นไร จะมีตัวข้างล่างด้วยฮะเราจะไปเคลียร์ข้างล่างต่อ นั่น โอเคฮะ เราเคลียร์เฮ้ยเฮียมันเห็นศพ โอเคนะฮะผมนี่เรื่องความแม่นนี่ถือว่าเฮี้ยมากนะ โอเคเราเคลียร์ชั้นล่างชั้นชั้นกลางเสร็จแล้วเราจะขึ้นไปชั้นบนนะชั้นบนนี้ก็จะมีดาดฟ้ากับ ตรงที่เป็นห้องก่อนดาดฟ้านะ เราก็จะดูตรงขาโอ้ยยิงขายิงขาแม่งเลย ยิงขาเอาเหี้ยถ้ามันยิงสวนเรามาไม่แต่นัดเดียวเราก็จะก็จะเป็นอย่างนี้ฮะไม่จะบึ้มทันที ชักกระบูมชักกระบูมเลยฮะ เราก็จะต้องรีนะ เป็นอะไรที่เหี้ยมากเราจะเสียเงินทีละสี่ล้านโอเค โอเคคราวนี้ผมจะไปแบบเร็วๆนะไม่อธิบายมากซึ่งเงินผมแม่งกำลังจะหมดไปด้วยความเร็วสูงมาก โอเคเอาใหม่ โชว์กราฟเบล อุ้ย นี่แค่ day หนึ่งนี่ก็ part หนึ่งได้แล้ว <laughs> โคตรนานอ่ะอาจารย์นี้มันจะไปเร็วๆไม่ฟงพูดมากวิ่งวิ่งวิ่งเข้าไป พอไปในบ้านมันก็ช้าๆเหมือนเดิม <laughs> เฮ้ย ไป อุ้ยอุ้ย frame rate ตก frame rate ตกโอเค ปรับ ครับเข้าด้านข้างนะบางทีตรงนี้จะมีไฟช็อตโอ้โหกล้อง เราสามารถวิ่งผ่านได้แล้วเพราะเราเอา detection list มาน้อย แค่สามสิบกว่านี่ก็วิ่งพริ้วเข้าไปได้เลยฮะ โอเคดูไว้ เก็บไปเลยฟุบ ไม่ต้องกลัว แล้วกระโดดขึ้นไปชี้หน้ามัน ชี้หน้ามัน ชี้หน้ามันโอ้โหสี่ตัว อืมไม่ใช่สามตัวฮะ ไม่ใช่น้อยๆเอาลงไปชั้นล่างหนึ่งคน วู้วู้วู้ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง เยอะว่ะ เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลย อันนี้ก็จะเหลือแค่สามคนนะ โอเค สามคน แป้งแป้ง แป้งโอเค เก็บบูแพนนะนี่คือเอาไปใช้ในด่านต่อไป โอเคหนึ่ง ตรงนี้มีหนึ่งคน หรือว่าผมมีคนรอบๆนั่นไงมีคนอยู่รอบๆเราไปฆ่าไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ฆ่าง่ายกว่านะฮะ เฮ้ยสวัสดีชาวโลกแป้ง แป้งแล้วตรงนี้หนึ่งแป้งโอเคฮะ ชั้นบนเนี่ยตัวปัญหาเลย ผมผมพลาดชั้นบนเนี่ยบ่อยที่สุดแล้วเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะโอเคไปดูข้างล่างต่อนะฮะ ไปสวัสดีเพื่อนแบง ยิงหัวใจยิง head headshot อุ้ยชิบหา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 ยชิบแม่งเปลี่ยนกระสุนอยู่ เสียววืดเลยเสียววืดเลย ผมใช้ปืน Desert Eagle นะเป็นปืนที่แม่งไม่มีความแม่นแต่มีความแรงสูงมาก โอเคฆ่าเลยฆ่าด่วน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 โอเคนะ ชั้นบนเคลียร์ตรงนี้ในห้องนี้จะมีสองคนนะให้เราเอาปืนกลออกมาแล้วก็สาดแม่งเลย เฮ้ยหวัดดี แม่ ปืนกลนี่ก็จะไม่ค่อยแม่นนะ ข้างนอกนี่ก็จะมีคนอีกอะ อ้าว ทำไมไม่มีวะโอเคผ่านโอเคถือว่า stealth ผ่านแล้วนะ โอ้ยมีกระสุนให้กูด้วยเฮีย แม่เป็นคนดีกันจริงๆมีกระสุนให้เราด้วย เราก็เก็บกระสุนนะ โอเคตรงนี้เราก็จะไม่ต้องกลัวกล้องแล้วนะครับเพราะว่ายามที่กาดที่ดูกล้องอ่ะมันตายห่างหมดแล้วนะโอเค ต่อไปเราก็ทำภารกิจหลักของเราก็คือไฟล์ the address หาเอกสารนะ เอกสารอยู่ไหน ชั้นล่าง เซฟ เซฟจะมีสองสีนะก็คือสีดำกับสีขาวซึ่งเซฟสีดำเนี่ยเราสามารถวางระเบิดมันหรือว่าเอามือแงะมันได้นะแต่ถ้าเป็นเซฟสีขาวเนี่ยเราต้องวางเลื่อยอย่างเดียวซึ่งแม่งโคตรใช้เวลานานนะดูก็สองร้อยสามสิบวิแม่โจ้ ตอนนี้เราสามารถทำอะไรก็ได้ครับจะทุบกระจกปาระบงระเบิดยิงกงยิงปืนที่อะไรก็เต็มที่นะเพราะว่าเราฆ่าการหมดแล้ว ต่อไปผมจะพาไปดูที่ที่มีอาวุธเอ่อที่ที่มีเงินให้เราไปโดได้นะ สำหรับสายผมก็คือสายโค้ดเนี่ยจะมีแจม ตรงนี้เดินเข้ามาทางห้องตรงนี้ มังกรทิ้งไป เข้ามาปุ๊บดูให้ให้ดีว่ามีกล่องดำๆแบบนี้อยู่ไหม แล้วเปิดออกมาจะเจออาวุธนะกล่องนี้จะได้ประมาณสองแสนเมโจสองแสน แล้วก็เออ โยนว่ากล่องไปตรงนี้ก่อนก็ได้ผ่านละ stealth ผ่านละ ดูดูให้ดีนะสองแสนไม่ใช่น้อยๆ แล้วต่อไปก็สำหรับสายโกนะจะมีเครื่องแจมซึ่งเครื่องแจมเนี่ยเอาถ้าเราไปแปะกับตู้ เอ ที เอ็ม นะ เราจะสามารถโด เอ ที เอ็ม ได้ เงียบ แล้วถ้าเป็นสายสายถึกนะหรือสาย enforcement เนี่ยเราจะมีเลื่อยเครื่องเลื่อยเนี่ยสามารถใช้เท่าไหร่ก็ได้นะสามารถเลื่อยเรื่อยๆเรื่อยๆแม่งทุกตู้เลยแต่ว่าสายโกดจะมีแค่สองอันนะดูไว้จากขวาล่างจอ โอเค แล้วก็ไปผ่าน ปุ๊บ สองหมื่นสอง ตรงนี้สองแสนแล้วก็ ให้เรามาทางนี้นะ วิ่งข้ามกองขยะอันใหญ่ใหญ่ใหญ่หลวงมา มาทางที่ห้องนี้เราจะพบกับถุงปืนอีกหนึ่งอัน เงียบนะเอ่อคลิปนี้ไม่มีหาไม่มีตลกแม่งมาสาระล้วนๆนะการ stealth ล้วนๆแม่งตลกไม่ได้โคตรยากนะด่านนี้จริงๆ เดี๋ยวเราก็ขนเงินไปกองไว้ตรงนี้ก่อนสายโกดที่จะขนของเร็วนะ มี skill ทำให้เดินเร็วย่องเร็ว ซอยเร็วทุย <laughs> โอเค แล้วก็มาอีกที่หนึ่งนะเป็นบ้านอยู่ข้างๆกันทางนี้ นี่ฮะนี่ ท่านเนี้ยจะเก็บของเร็วด้วยขนของเร็วทุกอย่างแม่งเร็วฮะสายโกดคือสายแห่งความรวดเร็วแตกเร็วอะไรเร็วนะ สำหรับด่านนี้นะลืมบอกไปว่าห้ามยิงกล้องเด็ดขาดสมมติมาถึงตอนแรกเนี่ยด่านอื่นเราจะไล่ยิงกล้องก่อนเพื่อไม่ให้การ์ดเห็นแต่ด่านนี้เราห้ามยิงกล้องนะเพราะว่าที่กล้องเนี่ย <laughs> ที่กล้องเนี่ยแม่งจะมีระเบิดติดอยู่นะสมมุติถ้าเราโดนกล้องจับปุ๊บแม่งยิงระเบิดอัดหน้าเราเลยหรือว่าถ้าสมมติเรายิงกล้อง สมมติว่าถ้าเรายิงกล้องปุ๊บแม่งระเบิดอัดหน้าตายห่าเลยฮะโอ้เชียพัง เรื่องนี้ก็ไร้มาตรฐานจริงๆเลยแม่งพังบ่อยมาก แล้วประตูทุกบานในบ้านนี้สามารถยิงทิ้งยิงกรทิ้งได้นะ อ๋อท้องทะเล บางทีนะถ้าเราเข้ามาด่านเนี่ย เราจะเห็นเออไอ้พวกเด็กแก๊งเนี่ยแม่งกำลังซื้อขายโคเคนกันอยู่นะซึ่งมันจะตั้งอยู่ตรงนี้ก็จะมีคนเนี่ยเต็มเลยสี่แบบตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าประมาณหกคนนะอยู่ในห้องนี้กำลังซื้อขายโคเคนกันอยู่ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรยากนะเพราะว่าผมฆ่าฆ่าหกคนโดยที่มันสวนกลับไม่ทัน แต่ถ้าเราฆ่ามันได้ปุ๊บเราจะได้โคโคเคนนะประมาณสามสี่ถุง ถุงละประมาณสองแสนสามแสนนะอ่าถือว่าเป็นอะไรที่แม่งบัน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 ยบเอ้ย สุดยอดมากนะ แล้วตอนนี้เราก็จะขนเงินไปที่รถนะ เพื่อประหยัดเวลา เราค่อยโยนไปแล้วกัน อาวุธหนักนะอาวุธนี่เป็นหนักปานกลางเงินนี่จะหนักหนักหนักน้อยสุดเราสามารถโยนทีที่แม่งปลิวไปนู่นได้เลยฮะส่วนที่หนักที่สุดก็เป็นทองไอ้ทองกับอาวุธเท่ากันหนักที่สุดเป็น engine ด่านต่อไปนะก็คือเครื่องผลิตสารเคมีอะไรสักอย่างสารเคมี X นะ โอเค ฉับ เอาตัดไปเอามาโยนเข้ารถนะ เราก็ต้องไปตรวจสอบในบ้านอีกทีนึงว่าเราลืมเก็บอะไรหรือเปล่านะ ดึงดึงดึงถ้าใครอยากให้ stealth ด่านอะไรก็บอกนะเพราะว่าผมก็ stealth ได้เกือบทุกด่าน มีอาจารย์ดีนะอาจารย์สอนมาดี ชุบ ฟุบ โอเค บอทนี่ปิดไปก็ดีนะเพราะว่าผมเคยเล่นๆอยู่ <laughs> บอทแม่งเดินเล่นไปโดนกล้องกล้องเห็นเจ๊งไอ้เหี้ย โอเคเข้าไปดูในบ้านนะเพราะเราลืม กุญกุญแจเครื่องบินในด่านต่อไปนะ โอเคลืมอะไรไหมทุบทุบขวดเล่นอือ โอเคตรงตรงนี้เก็บแล้วนะ เฮ้ย อันนี้ใช้ Desert Eagle นะเพราะว่ามันแรงดียิงนัดเดียวตายแต่ว่า ผมไม่แม่นไงต้องแบบนัดเดียวตายแป้งแป้งแป้งอะไรเงี้ย อันนี้ผมใช้ เจ พี สามหก Rifle นะฮะเป็นปืน หลักแต่ว่าเก็บเสียงเหมือนกันเอาเสร็จแล้วนี่ครับเก็บปุ๊บมา
Yeah, that's the inventor's address. Beautiful.
โอเคเราไม่ลืมอะไรนะเราไปดูข้างบนก่อนเผื่อลืมลืมนี่ชิบหายเลยนั่นไง อะคีย์การ์ด คีย์การ์ดไปทำเชี่ยอะไร ด่านนี้ไม่ต้องใช้คีย์การ์ดนะแล้วมันให้กูทำไม ด่านหน้าต้องใช้นะอุ้ยเฮ้ยเกือบลืมสองแสน อยู่ข้างหลังเลยเป็นงูงูกัดตาย โอเคนะดูดีๆของดีมีอยู่มากมายรอบตัวเรานะ อืมอืมโอเคโอเค
Ready to go?
เออรู้
Go at any time now.
อืมมีกระสุนให้กูด้วย คนดีจริงๆเลยเจอพี หายากนะดัดอันนี้ถือว่า คนเกิดน้อยนะเลยผ่านง่ายปกติแม่งไม่ผ่านหรอก อันนี้ดูขึ้นมาชั้นบนก็ไม่มีคนชั้นล่างคนนิดเดียวนะ ถือว่าดวงดีไปเลยนะอุตส่าห์อัดคลิปแล้วเฟลบ่อยๆก็ไม่ดีนะต้องอัดบ่อยๆโอเคเราก็อุ๊ย ไม่ดีไม่ดีไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเราโดดไปตรงนี้เราจะตายห่าเลยฮะและและถ้าเรามาคนเดียวมันจะเฟลทันทีเพราะฉะนั้นเอาไว้โดดตอนมีเพื่อนมานะฮะก็จะโดดได้ปกติผมจะโดดเลยให้เพื่อนช่วยเอา โอเคไป โอเคไม่ลืมอะไรนะ อืมคงไม่ลืม ถ้าลืมก็ชิบหายนะ stealth ด่านต่อไปก็ต้องดูอีกทีว่าจะผ่านไหมอันนี้เป็นโปร Big Oil มีแต่ pro job นะถ้าธรรมดาไม่มี pro job ก็คือถ้าเราแพ้ปุ๊บเราจะเล่นใหม่ไม่ได้นะเราต้อง เอ้ยเราจะเล่นด่านเดิมไม่ได้เราต้องเล่นใหม่ตั้งแต่ด่านหนึ่งเลยสมมติมีสามวันเงี้ย เราแพ้ด่านเราแพ้วันที่สามปุ๊บต้องเล่นวันที่หนึ่งใหม่โคตรเหี้ยนะเงี้ยหนึ่งล้านเอ้ยหนึ่งแสนเก้าหมื่น เก้าพันห้าร้อย ประมาณสองแสนได้นะสามสี่กระเป๋า โอเคผ่านรถ โอ้ โอเค
Okay, the intel is good.
ผ่านด้วย
It'll help us plan the attack on the big villa that the scientist seems to be hiding in.
โอเคเรา เราก็ไปต่อคลิปหน้า วันที่สอง
Let's saddle up and go there.
นะฮะ พับตัดคลิป โอเคโอเคโอเคดูดูดู